อ่ะมา
ค่ะ
โอเคค่ะ
ห้าสี่
อะไรอ่ะ
มา
อยากถามเรื่องแสตมป์ค่ะพี่ ได้ติดตามเรื่องราวข่าวคราวของส
อย่าง
เพราะมันมีชื่อเราเข้าไปรวม
แตมไหมคะมีชื่อพี่จี๊บเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวข้องกับข่าวด้วยอะไรเงี้ย
ครับก็ลุ้นทุกวันว่าพี่หนุ่มจะโทรมาไหมนะครับ ติดตาม
ค่ะ
ครับแล้วก็ เป็นกำลังใจทุกฝ่ายนะครับจริงๆผมก็รู้จักหมดเลย
อืม
ทั้งสองฝ่ายนะครับ เป็นน้องๆด้วยกันทั้งนั้นนะครับเคยทำงานร่วมกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี
อืม
ซึ่งตอนที่เกิดปัญหาพี่จิ๊บได้รู้ปัญหานี้บ้างหรือเปล่า
เรารู้มาก่อนไหมคะ
ทราบมาก่อนครับ
อืม
ทราบมา นานแล้วฮะทราบมาสักพักแล้วนะครับ
อืม อืมซึ่งทาง
เรามีช่วยหาทางออกหรือว่า
เขาไม่ได้มาปรึกษาหรือเรามีช่วยอะไรอย่างเงี้ย
มาปรึกษา
เขามาปรึกษาครับมาปรึกษาทั้งสองฝ่ายครับก็ แก๊ปกับแฟนเขาเข้ามาก่อน
อ่า
ครับแล้วก็อีกสัก 2-3 อาทิตย์นะฮะสแตมกับนิวเข้ามาคุย
สิ่งที่เขามาปรึกษาเขาอยากฟังมุมมองที่ด้านไหนอะคะเรื่องอะไรเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
คือก็เขาก็น้องๆอะเนาะแบบเคยทำงานร่วมกันเขาก็พบปัญหาอันนี้เขาก็อยากจะหาทางออกทั้งสองฝ่ายนะฮะว่าทำยังไงให้มัน smooth ที่สุดให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยนะครับให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด เราก็ให้คำปรึกษาแบบพี่อะนะครับว่า แต่ว่าให้ไปแล้วเขา จะทำหรือไม่ทำอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งพี่จี๊บมองว่าทางออกที่ดีที่สุดของเรื่องเนี้ยน่าจะต้องเป็นยังไงอะคะพี่
ก็เอาความจริงมาพูด นะครับผมก็แนะนำทุกคนเลยนะครับว่าความจริงตรงไหนเอาความจริงมาพูดความจริงก่อนส่วนความเชื่อก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับว่าเขาจะเชื่ออะไรยังไงนะครับก็แต่ผมเข้าใจหมดเลยนะเข้าใจทั้งสี่ท่าน
อย่างสถานะคนกลางที่เราเจอมามันอึดอัด
ลำบากใจ
ลำบากใจไหมคะ
มันลำบากใจไหมคะคนทั้งสองฝ่าย
ผมพูดกับทั้งสองฝ่ายนะครับว่าพี่ไม่ได้ลำบากใจนะเพราะว่าพี่ไม่ว่าพี่จะอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่ก็อยู่กับความจริง นะครับไม่ว่าอีกฝั่งจะถามหรือ อีกมุมนึงจะถามยังไงพี่ก็จะตอบความจริงหมดเลยนะครับแล้วก็ เป็นพี่ของทุกคน
ในวันที่เรารู้เรื่องราวตอนนู้นเราคิดไหมคะว่ามันจะมาถึงวันที่อุ๊ยมันจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต
ก็มีประเมินกับสแตมบ้างนะครับว่าโอกาสมีนะแต่ว่าทำยังไงไม่ให้มันใหญ่โตขนาดนี้ก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกว่าโอ้
อืม
เสาร์อาทิตย์จันทร์3 วันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อ่า อ่า
ไม่ได้แปลกใจแต่ ก็ไม่ได้หวังว่ามันจะมาถึงจุดนี้
อ่าพี่จิ๊บเป็นห่วงอนาคตในวงการของสแตมไหมคะเพราะเขาเอาเองก็ถึงขั้นพูดว่าเขาน่าจะหมดอนาคตแล้วมั้งอะไรแบบ
ในตอน งานก็โดนยกเลิกไปเยอะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆแล้วมันมีเคสอย่างนี้เยอะนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าดังหรือไม่ดังอะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็จริงๆตอนสแตมมาคุยเนี่ยก็ แสดงก็คุยถึงว่า จะ ออกจากวงการด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ให้คำแนะนำว่าผมก็เสียดายนะ ในมุมของส่วนตัวก็ส่วนตัวแต่ในมุมของผลงานเนี่ยผมรักผลงานสแตมมากแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนที่เป็นแฟนเพลงของสแตมเนี่ยก็ยังรักผลงานของสแตมอยู่งั้นถ้าเป็นไปได้ก็ยังอยาก ยังไม่อยากให้ทิ้งมันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นคำ ที่บอกกับเขาตรงๆอย่างเงี้ย
แสดงว่าที่เขาเอ่ยปากว่าอยากจะออกจากวงการคือก่อนที่มันจะเกิดเป็นเรื่องเป็นราวข่าวใหญ่โตเลยใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะมีข่าว
ใช่ใช่
แล้ว
เหมือนเขา
คุยกับผม
หลัง
ก็ประเมินตัวเองไว้เหมือนกันว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาเขาก็
นานละ
น่าจะโดนเอฟเฟกต์เยอะ
น่าจะต้องโดนกระทบเยอะอะไร
ใช่ซึ่งเราก็บอกเขาอะว่าถ้ามัน pop up ขึ้นมานะในข่าวในอะไรอย่างเงี้ยมันเอฟเฟกนะอยู่พร้อมที่จะรับ Impact เหล่านั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะรับยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากมีข่าวแล้วคะได้ติดต่อไหมคะสแตม
เอมไม่ได้คุยอย่างเป็นทางการนะก็มี ไลน์กันนิดหน่อยครับ
หรือเขายังเครียดอยู่ไหมคะ
พี่จิ
อะไรนะฮะ
เขายังเครียดอยู่ไหมคะ
ผมคิดว่าเขา ช่วงเครียดคงเป็นช่วงนั้นแหละช่วง3วันนั้นแหละนะฮะแต่หลังจากนั้นผมคิดว่าเขาน่าจะโอเคขึ้นนะคือแปลว่าทุกอย่างมันก็ค่อยๆเบาบางแล้วก็สิ่งที่เขาได้พูดมันก็เขาได้พูด
ไม่ค่อยชอบทำ
สิ่งที่อยู่ในใจเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ ผมยัง respect ทุกท่านอยู่นะฮะทั้ง4คนเนี่ยว่าทุกคนพูดความจริงแล้วก็ผมหมายถึงว่าพูดความจริงที่เขาเข้าใจอย่างนั้นนะฮะแล้วก็
อ่าฮะ
โดยเฉพาะยิ่งตัวสแตมเนี่ยคือเขากล้าพูดในสิ่งที่ มหัศจรรย์มากอะใช่ไหมสำหรับ
ต้องยอมให้
คนทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย
พี่จิ๊บมองว่าอนาคตเขายังมีอยู่ใช่ไหมคะในวงการ
ผมเชื่อว่ายังมีฮะผมเชื่อว่ายังมีเพราะว่าแฟนๆเขารักเขามากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ โดยเฉพาะยิ่งยุคใหม่ๆแล้วเนี่ยบางทีเขาก็ แฟนๆบางกลุ่มนะฮะก็สามารถแยกเรื่องอ่ะคือเสพผลงานก็เสพผลงานเรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัวจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า
แต่ในฐานะคนที่เป็นพี่และรู้จักทั้งสี่คนอยากบอกอะไรน้องๆที่วันเนี้ยมันมาถึงจุด
อืม ทั้งคู่ ทั้งสองคน
อ่าสถานการณ์
ก็อยากบอกว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับแล้วก็ แต่ความเชื่อหรือว่าความจริงๆความรักที่ดีมันดีอะนะฮะแต่ว่า บางเรื่องที่เราจะต้องเจอกับสิ่งที่มันท้าทายขนาดนี้ก็อยากให้ทุกคนมีสตินะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่บนพื้นฐานของการใช้ความจริง
โอเคนะคะ
ขอถามเรื่อง
ขอถามเรื่องปีนี้
โปรเออโปร
มา
โปรเจกต์ปีนี้ของ LOVEiS
ของ LOVEiS ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะโปรเจกต์ปีนี้ค่ะ
ที่วางไว้
เพราะว่าวันนี้เปิดตัวก็ ทำไมอ่ะ
พอไหม
โอเคโปรเจกต์
เป็นยังไงบ้าง
จริงๆ LOVEiS ปีนี้มีโปรเจกต์เยอะมากนะครับทั้งในแง่ของศิลปินในแง่ของการบริหารจัดการศิลปินในแง่ของเพลง
ค่ะ
ในแง่ของคอนเสิร์ตผมไม่รู้ว่า ทีมงาน อยู่แถวนี้ป่าวะ
อ่า
อ่า ใช่
จะบอกให้
หลายคอนเสิร์ตมากนะครับน่าติดตามมากๆพลาดไม่ได้สักอันเลยมีบางอันผมฟังคอนเซปต์ฟัง line up ฟังทุกอย่างแล้วแบบ อยากจะประกาศให้โลกรู้เดี๋ยวนี้
ประกาศได้เลยค่ะ
ลองประกาศได้เลยค่ะพี่จิ๊บลองประกาศได้เลยค่ะ
คุณช่วยหันไปดูหน้าทีมงานผมด้วยนะแต่ละคนนะโดนแบบชุดยุด
ประกาศได้เลย เพราะอย่างปีที่แล้ว LOVEiS ค่อนข้างประสบความสำเร็จ
เออ ก็
ครับ
การปั้นศิลปินจนแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออปีนี้คือเราจะต่อยอดยังไงบ้าง
ก็แน่นอนเราก็ถือว่ามีประสบการณ์ไปอีกปีหนึ่งนะฮะปีนี้เนี่ย นอกจากการมีการเสริมทัพเนี่ยนะฮะจริงๆแล้ว อาจจะไม่ใช่แค่8ท่านนี้ก็ได้
อ่า แล้วยังมาอีกเรื่อย
ก็ ไม่รู้เดี๋ยวก็รอ
อักษรย่อไหมคะอักษรย่อไหมคะ
ๆทำไมเสียงสูงล่ะคะ
อักษรย่อ
เธอดูฝ่าย PR ฉันสิ
พี่จิ๊บไปไหนอะ พี่จิ๊บไปไหนอะ
ฝ่าย PR ฉันแบบเงียบนะเงียบ
อย่างที่เมื่อกี้บอกว่า
จะมีเอ่ยชื่อแล้วแบบว่าเซอร์ไพรส์เลยไหมคะพี่
ทุกคนต้องดีใจอะที่เขามาอยู่กับเรา
อ่า
โอ้ หนูรู้จักไหมคะพี่
แต่ว่ายัง
อะไรนะ
รู้จัก
หนูรู้จักไหมคะ
รู้จักทุกคน
อ๋อ
อันนี้จะ
แปดคนเมื่อกี้รู้จักไหมคะ
บอกได้เมื่อไหร่จะบอก
อะไรนะลูกอะไรนะครับ
จะบอกได้เมื่อไหร่
นี่อะไรมกรากุมภาแล้วใช่ไหม
กุมภา
กุมภากุมภา
น่าจะกลางๆอ่ะผมว่า
กลางกุมภ
กลางกลางกุมภา
กลางปีกลางปี
า
แล้วว่ากลางปีมาอีกเพียบ
จะมี มาอีกครับ
อ่า
อ่า
เออ ซึ่ง เขามาจากบ้านอื่นหรือว่าเขาเป็นศิลปินที่แบบ
จะเป็นอิสระอะไรอย่างนี้
ทำไมถอนใจอ่ะ
ไม่
สักหนึ่งคำใบ้
ทำไมถอนใจอ่ะ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ทำไมถอนใจอ่ะ
รอ
ผู้หญิง
จิ๊บเปิดเองนะ
ติดตาม
พี่จี๊บผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เออเอาแล้วเว้ย
อ่ะขออย่างเดียวผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอาละ
มีหมดเลยครับ
แปลว่าอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
มีอีกเกินหนึ่งครับเกินหนึ่ง ก็ถือว่าเยอะละเกินหนึ่งถือว่าเยอะ
เกินหนึ่ง
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะโอเคนะขอบคุณ
ไม่รู้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
อ่ะ insert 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 หน่อย
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะ insert ถ่ายรูปก่อน
เป็นดู
นี่ตรงนี้นะคะ1 2 3
เสร็จแล้วก็นี้นะคะพี่จี๊บขาหนึ่งสองสาม
ไม่เบรกเหรอ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปจิบกล้องนี้นะคะหนึ่งสองอีกรูปค่ะ
อ่าน
จะถามเรื่องงานนะ จะถามเรื่องงานนะ
ว่าไงจ๊ะ
จะโอเค
พี่จี๊บค่ะพี่จี๊บค่ะพี่จี๊บขอกล้องนี้หน่อย
หา
พี่จี๊บค่ะกล้องนี้ค่ะ
ค่ะ
คิวต่อไปใคร
พี่จิ๊บขอข้างหลังทีนึงนะครับ
คิวต่อไปเอาใครมา
ไอจีชื่ออะไรอะคะ
โอบเลยโอบหรือว่าพี่ธัญญาเอา
โอ้
ไอจี
ซาร่า
เอาพี่จี๊บอยู่ตรงนี้หน่อย
ชื่ออะไรอะ
พี
พี่จิ๊บขอมุมนี้นะคะเห็นไม่เห็น
หมดมุมนี้ให้ติดอันนี้โอเคพี่จี๊บขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้ค่ะ1
อันบังอ่า
2 3เดี๋ยวขอแนวตั้งนิดหนึ่งนะคะพี่จี๊บค่ะ1 2 3
พี่จิ๊บอยู่รูปนะคะหนึ่งสอง
พี่จี๊บค่ะอันนี้ทีค่ะพี่จี๊บค่ะ1 2 3ไม่ค่อยมีเราก็คือต้องเอาไว้ก่อน
จะมาอีกถึง10ไหมคะ
มีโอกาสที่แฟนโอบจะมาไหมคะ
แฟนโอบจะมาไหมคะ
ใช่ซาร่าค่ะซาร่านะคะ
แฟนน้องโอบจะมาไหมคะ
เออบ๊ายบาย
คือส่งสตรอเบอรี่นี่มีเล่นในปะคะไม่ใช่แค่อบหรือเปล่า
ผมส่งไปทุกคน
เออ
ใครเป็นน้องๆเราก็ส่งหมด
เรื่องงานนะคะสัมภาษณ์เรื่องงานนะคะ
เลดี้ปางจะมาไหมคะเลดี้ปาง
ไม่รู้ต้องไปถามเขา
เรื่องงานนะเรื่องงานนะ
พูดชื่อเลยค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
ไม่รู้
อะไรนะลูกอะไรนะครับ ไม่รู้ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้น